และตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่กับผู้บริหารของทางฟิล์มลามิน่าค่ะ คุณจันทภาสายสมรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทคโนเซลจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณจันนะคะ
ยินดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับคอนเซปต์ของฟิล์มลามิน่าในปีนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ คอนเซปต์ของเรานะคะมาในคอนเซปต์เรื่องของ อี วี Fluencers นะคะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็น
ค่ะ
Lamina Digital Ceramatrix เซรามิกแท้ตัวจริงที่ครองใจผู้ที่นิยมฟิล์มเซรามิกมาอย่างยาวนานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อต่อมาเนี่ยก็มีการพัฒนาสินค้ารุ่นใหม่ๆ ออกมาเพื่อสอดรับกับโจทย์ในเรื่องของการเทคโนโลยียานยนต์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ค่ะ
มีตัวเลือกใหม่ๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี หรือว่าไฮบริดก็ตามนะคะ
ค่ะ
ก็ร่วมกับทางโรงงานผลิตเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า อี วี Boost ออกมา
ค่ะ
เป็นฟิล์มรุ่นใหม่นะคะที่ประกอบไปด้วยซีรีส์ อี วี Boost แล้วก็ อี วี เอส ส่งเสริมการใช้สัญญาณดิจิทัล
ค่ะ
เพราะว่าฟิล์มอ่ะมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับคนคนใช้รถเมืองไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าแดดร้อนมากๆเมืองไทย
ใช่ค่ะ แล้วรถยนต์เนี่ยรอบตัวเราอ่ะก็ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีที่น่าสนใจต่างๆมากมาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแน่นอนสัญญาณดิจิทัลเนี่ยมันจะต้องไม่ถูกบล็อกด้วยเจ้าฟิล์มกรองแสงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั้นท่านที่สนใจนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีหรือใช้พวกสมาร์ทคาร์ใดๆก็ตามเนี่ยแนะนำให้ลองพิจารณาพวกกลุ่มตระกูล Lamina Digital Boost ค่ะ
แล้วปีนี้มีไฮไลท์ตัวไหนบ้างไหมคะที่อยากจะแนะนำ
ค่ะ แนะนำแนะนำมาก ๆ เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจฟิล์มใส
ค่ะ
ค่ะก็คือกลุ่ม อี วี Boost นะคะ
ค่ะ
ที่ติดตั้งกับ Ferrari คันนี้นะคะ
ค่ะ
ความน่าสนใจของ Ferrari คันนี้ก็คือว่าเป็นรถ Ferrari คันแรกในเมืองไทยที่เป็นระบบไฮบริดนะคะแล้วก็ติดตั้งตัว
ค่ะ ค่ะ
อี วี Boost นั้นเวลาท่านขับขี่ไปไหนเนี่ยเอา basic ง่าย ๆ เลย EasyPark ใช้ได้
ค่ะ
Navigator ใช้ได้ไม่หลงแน่นอน แล้วเวลาอัปเดตซอฟต์แวร์
ค่ะ
เฟิร์มแวร์ มัลแวร์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถผ่านคลาวด์มาได้เลย ไม่บล็อกสัญญาณนะคะแม้กระทั่งควบคุมเซ็นเซอร์ต่างๆ
ไม่ต้องห่วงเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องห่วงเพราะมันไม่บล็อกสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่บางท่านบอกว่า อุ๊ย แล้วสัญญาณผ่านแล้วแล้วความร้อนผ่านมาด้วยหรือเปล่า
อาที่สำคัญเลยหลายคนอาจจะกังวลว่าสัญญาณผ่านมาแล้ว
ใช่ไหม
แล้วความร้อนล่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีหลายท่านเลยบ่นเลยบอกว่าเนี่ยใช้ฟิล์มนั่นนี่นั่นนี่นะยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะคะพอเป็นเซรามิกก็สัญญาณผ่านได้จริงโอ้แต่ความร้อนมันร้อนมากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ถ้าเป็น Lamina นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ceramatrix นะคะ เป็น Mystery หรือว่าเป็นกลุ่ม อี วี เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความร้อนค่ะ ยังคงมีประสิทธิภาพในการกันความร้อนรังสี
ค่ะ
ยู วี ได้อย่างเต็มที่
โอ้โฮ
แต่เป็นมิตรกับสัญญาณดิจิทัลต่างๆ ค่ะ
ว้าว ต้องบอกว่าฟิล์ม Lamina เนี่ยมีให้เลือกเยอะขนาดนี้ แล้วปีนี้มีแคมเปญพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะ ส่วนลดพิเศษนะคะสำหรับท่านที่จองฟิล์ม Lamina ในงานบางกอก International Motor Show นะคะ
ค่ะ
ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่จะมีบางรุ่นนะคะ บางเวลานะคะ ต้องตามทาง Facebook นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีส่วนลด top up ด้วยนะก็ติดตามทางทางเว็บไซต์แล้วก็
ว้าวน่าสนใจมาก
Facebook ของเราค่ะ
ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณจันฝากอะไรสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยนฟิล์มกับ Lamina หน่อยค่ะ
ก็ฝากว่าสำคัญเลยนะคะ มามาเดินมอเตอร์โชว์แล้วแวะบูธของเราสักนิดหนึ่งนะคะลองพิจารณาดูน่าจะมีฟิล์มเพราะเรามีฟิล์มให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่ง Buddy Series ที่เป็นฟิล์มอาคารสำหรับ สัตว์เลี้ยงแสนรักของเราที่เราเลี้ยงกันจนเป็นสมาชิกในบ้านของเราแล้วเนี่ยก็มีให้พิจารณาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วอาจจะมีบางรุ่นเนี่ยที่ท่านชื่นชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Lamina เราก็อยู่ในตลาดมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟิล์มกรองแสงตัวจริงนะคะลองเลือกดูแล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆที่โดนใจแล้วก็มีฟิล์มสีสวยต่างๆที่ประสิทธิภาพดีโดนใจท่านด้วยจะได้เอาไปเที่ยวสงกรานต์ได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ถ้าน่าสนใจมาก ๆ ขนาดนี้แล้วอย่าลืมนะคะ แวะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเปลี่ยนฟิล์มได้ที่บูธของ Lamina ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณจันทร์มาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ